ช่วงที่สองของรายการสืบสานศาสตร์โบราณค่ะ วันนี้ก็เป็นประสบการณ์ฮวงจุ้ยของอาจารย์แอน ซึ่งก็เป็นที่ดินอีกที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ไกลพอสมควรเลยทีเดียว คือไกลเนี่ยไม่ได้ไกลไปถึงต่างจังหวัดนะคะ ถ้าไกลต่างจังหวัดยังนั่งเครื่องไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์แอน
ค่ะ
<laughs> อันนี้นี่คือไกลอยู่รอบนอกกรุงเทพ
บางทีหน้าไกลดังรอบนอกกรุงเทพของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันเหมือนกับไปสุพรรณกลับมาอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไปต่างจังหวัด
ค่ะ
เพราะว่ารถติดกว่าจะไปจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยนะคะไกล
อืม ค่ะ จริงๆตรงนั้นเป็นปทุมธานีป่ะคะอาจารย์หรือมันเป็นกรุงเทพลำลูกกา
อ่าลำลูกกานี่ไม่ไม่แน่ใจ
คลองแปด
คลองแปดค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นที่ที่อยู่ไกลมาก เป็นที่ที่บอกว่าเราจะใช้คำว่าเป็นที่ดิบก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าคลองแปดนี่ถ้าเข้าไปลึกๆแล้วก็ยังเป็นทุ่งนา
ค่ะ
มีการทำนาข้าว
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เขาน้ำท่วมไหมคะอาจารย์ตรงนั้น
ตรงนั้นเขาไม่ท่วม แต่ว่ารอบๆท่วม
เป็นไปไม่ถึงอืม
มันเหมือนติดเกาะค่ะ
อ๋อ ก็คือบริเวณนั้น โซนนั้นเนี่ยท่วมเหมือนกัน
ไม่ท่วม
แต่ว่าไม่ไม่ท่วมตรงที่ที่อาจารย์ไปดู
ค่ะ ค่ะไม่ท่วมตรงที่นี้ค่ะ
ค่ะ
พอไป คือขาไปเนี่ยเขาพาไป ไปยากก่อน แล้วก็กลับง่าย หมายว่าวนอ้อมอะค่ะ วนอ้อมไปเพื่อจะเข้าที่นั้นเนี่ย
อืม
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะทำรีสอร์ท
ค่ะ
คือ
<chuckles>
ค่ะคือ
แล้วจะ
อาจารย์ไม่เองแบบ <laughs> เขาคงจะเป็นรีสอร์ทลักษณะที่เรียกว่าคนที่ไปแถวนั้นจะมีโรงงานเยอะ
รีสอร์ทนักท่องเที่ยวเนี่ยเหรอคะอาจารย์
คนที่จะไปทำธุรกิจก็จะได้ไปพัก
อืม
คือไม่เป็นโรงแรมเนี่ยนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็
คล้ายๆ service apartment อะไรอย่างนี้นะคะ
คือคำว่ารีสอร์ทอาจารย์ก็เรียกว่าตัดว่าไม่ให้ทำไปก่อน ก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะคะ
<laughs> เพราะว่างงว่ารีสอร์ทนี่ส่วนใหญ่จะต้องไปดูบรรยากาศอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็เข้าไปดูที่นี่มีประมาณห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยตารางวา
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่สวย ถ้าพูดถึงจะเป็นที่สวย แต่ว่า ที่สวยนี้ไปตั้งอยู่ในชนบท ชนบท
ค่ะ
<laughs> ต้องบอกนะคะ มันก็ แล้วก็ไม่ใช่ที่ชุมชน ดังนั้นเนี่ยการจะปลูกสร้างอะไรไปเนี่ยมันก็คงจะยาก แล้วก็จะทำให้มีลูกค้าเข้าไปเนี่ยก็คงจะเป็นคนแถวนั้นซึ่งรู้จักว่าอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยนะคะ รายได้ก็คงจะไม่มาก
ค่ะ
การลงทุนก็คงจะต้องอาศัยระยะเวลายาวนานมากกว่าจะฟื้นทุนหรือคืนทุนเนี่ยนะคะ ก็คงจะทำรีสอร์ทไม่ได้ เพราะว่าถ้ารีสอร์ทแล้วมันจะต้องมีกิจกรรม มี activity มีอะไรต่างๆ อย่างที่เรารู้กัน แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะไม่มีนะคะ ทีนี้มันก็มีอยู่ว่าเราจะทำอะไรเพื่อที่เกิดประโยชน์ตรงนั้น เพราะว่าเขาบอกว่าเขาต้องการพื้นที่ที่เขาต้องการให้แบบพื้นที่ที่เขาซื้อมาเนี่ยเกิดประโยชน์ให้มากที่สุด ดีกว่าที่แบบเราซื้อมานานแล้วด้วย ดีกว่าที่จะทิ้งไว้เฉยๆ แล้วก็อยากจะมีอาชีพเสริม
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่มีอาชีพที่ค่อนข้างจะมั่นคง คือทำอาหารส่ง
อืม
นะคือเหมือนกับทำอาหารส่งที่แบบว่าเหมือนจะเป็นชายส่งไปทั่วเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทุกคนก็คงได้มีโอกาสที่จะได้รับประทานเป็นประเภทลูกชิ้น <laughs> นะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ได้ทานนะทุกเที่ยงนะตอนนี้อาจารย์ก็ได้ทานลูกชิ้นตลอดนะคะ
ค่ะอ๋อ รู้สึกว่าชื่อดังด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้า ถ้าฟังจากชื่อลูกชิ้นนะคะ แต่เราคงไม่ออกอากาศนะคะ แทบจะไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วนะคะ อาจารย์
ค่ะ ใช่
แทบจะไม่ต้องทำกิจการอย่างอื่นเสริมแล้ว
ทีนี้ก็พอ พอเขาคิดได้อย่างนี้แล้วก็ว่าต้องการอะไรต้องทำอะไรแน่นอนเนี่ย อาจารย์ก็ดูนะแบบคือ เรียกว่าถึงแม้ว่าทำเลนะจะไม่ส่งเสริม แต่ก็แพ้ความตั้งใจ
ค่ะ
ความขยัน เพราะว่าสุภาพสตรีผู้นี้นี่มีความขยันมากนะในการที่จะทำอะไรคือไม่อยู่นิ่งเฉย คือจะมีอะไรก็ทำให้มันงอกมันเงยเป็นก่อเป็นกำขึ้นมา ดังนั้นพอถึง เวลาเนี่ยที่เนี่ยจะมีความเจริญได้เนี่ยก็ต้องอีกห้าปีข้างหน้า ถ้าพูดถึงแล้วมันนานเกินไปสำหรับการรอคอยของเขาที่จะปรับที่นะคะ วิธีทำที่นะก็คือเราก็ต้องทำที่เนี่ยให้เป็นไปตามยุค เนื่องจากที่เนี่ยหลังอิงใต้นะก็เป็นแนวเหนือใต้ เพราะฉะนั้นยุคยุคนี้มันเป็นยุคทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศเหนือและทิศใต้ ถ้าสมมุติว่าเราทำอะไรให้มันโดดเด่นขึ้นมาเพื่อแสดงถึงว่าแสดงความโดดเด่นของทิศหรือตำแหน่งน้ำขึ้นมาที่นี้ก็จะเป็นขึ้นมา ภายในยุคนี้และอาจจะเร็วกว่าห้าปีนี้ก็ได้ ดังนั้นก็เลยทำให้ทำ เอ่อคือด้านหลังของที่ดินเนี่ยเนื่องจากเป็นที่ที่ชนบทมันจึงติดกับลำราง และลำรางตรงเนี้ยเป็นลำรางที่มีน้ำไม่ใช่ลำรางแห้ง เป็นลำรางที่มีน้ำที่เอาไว้นาข้าวค่ะ เอาไว้ที่ว่าดูแลนาข้าวนะลำรางตรงนั้นเป็นที่ลุ่มที่หนองนะคะ ก็เลยบอกให้ทำตำแหน่งน้ำด้านตะวันตก แล้วก็ขุดต่อเชื่อมกับลำราง ซึ่งมันไม่ไกลจากที่ก็เท่าไหร่ มันก็จะทำให้น้ำเกิดการหมุนเวียน เมื่อเกิดการหมุนเวียนที่นี้เริ่มมีชีวิตแล้ว เพราะว่าในยุคนี้น้ำตะวันตกตกเฉียงใต้ตะวันออก จะเป็นการกำหนดความเจริญของตัวที่ดิน
อืม
ตำแหน่งน้ำเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวกำหนดความเจริญของที่ดิน ถ้าเราไว้ตำแหน่งน้ำผิดที่ ที่ดินนั้นจะเป็นทำการค้ามันก็อาจจะยืดระยะเวลา ถ้าเราจะบอกว่าเอาปัจจุบันนี้แหละ เราก็ต้องทำตำแหน่งน้ำตามกำหนด ทีนี้ด้านตะวันออกเฉียงเหนือ เราก็ต้องทำให้เป็นจุดเด่น แต่นี้ก็เลยแนะนำก็บอกว่าเนื่องจากเราดูรอบๆพื้นที่เนี่ยจะเป็นโรงงาน เป็นคนงาน เป็นอะไรอยู่กันเยอะนะคะ ดังนั้นที่จะเหมาะสมที่สุดเลยเนี่ยก็คือต้องเป็นเหมือนลักษณะบ้านเช่า
อืม
มากกว่า แล้วก็อพาร์ตเมนต์ก็คงจะไม่ได้
<clears throat>
เพราะรอบๆมันเป็นทุ่งนา
ค่ะ
ถ้าอพาร์ตเมนต์มันสูงเกินไปเดี๋ยวฟ้าผ่า
อืมก็จะโดดอยู่ เป็นตึกโดดอยู่หลังเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นควรจะเป็นบ้านเช่ามากกว่า
ค่ะ
ซึ่งในพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นบ้านเช่าเล็กๆๆได้
อืม อาจจะเป็น เอ่อ บ้าน สอง ชั้นที่ซอยเป็นหลาย ๆ ห้อง
เรือนแถวก็ยังได้ใช่ค่ะ
ดก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ให้เขาทำ แต่ว่า แต่ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์คงยากหน่อย เพราะว่ามัน มันไม่ใช่พื้นที่ที่ทำอพาร์ตเมนต์ได้
ค่ะ
นะมันควรจะเป็น เป็นหมู่บ้านเช่าอ่ะ
อืม
นะ ในกลุ่มนั้นจะเป็นบ้านเช่าสำหรับคนงานก็ได้
ค่ะ
หรือว่าต่อไปคุณจะออกแบบเป็นบ้านพัก อ่ะ อันนี้ อันนี้แล้วแต่ แต่บอกว่า
อาก็ต้องดู เอ่อ รอบ ๆ นั้น ชุมชนรอบ ๆนั้นว่าใครจะมา
ค่ะ
มีธุรกิจอะไรบ้าง
ใช่ ทีนี้ความสำคัญตรงนี้ก็เลยบอกว่าให้เขาเนี่ยปรับพื้นที่ด้วยการล้อมรั้ว
ค่ะ
ทำสวน น้ำ มีศาลาด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ทีนี้ตำแหน่งเหนือใต้คือที่ดินออกเฉียงเหนือเกิดนะ แล้วปรับพื้นที่เรียบ เพราะที่นั่นเป็นที่ลุ่มและเป็นที่แอ่ง
ค่ะ
ปรับพื้นที่เรียบแล้วก็มีสระน้ำด้านตะวันตก เนื้อที่ตรงนี้นะคะ คือก็บอกว่าทางฮวงจุ้ยเนี่ย เราจะมีคำว่าที่ถูกกับที่แพง ไม่ใช่หมายถึงราคา
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าทำพื้นที่เป็นขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเป็นที่ถูกมันก็จะดึงสิ่งถูกๆเข้ามาหาเรา
อืม
เช่นว่ามันจะมีเหตุให้ทำอะไรที่มัน
ค่ะ
คือมันจะ
ก็
มันจะบอกเราเองว่าเราควรทำอะไร
อืม จริง ๆ เหมือนเราสร้างห้างสรรพสินค้า ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่
ว่ามันจะออกมาเป็นที่ของขายส่ง หรือว่าขายของแบรนด์เนมอย่างเงี้ยค่ะ
ทำนองนั้นค่ะ ทีนี้ที่นี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อที่นี้เนี่ยเป็นลักษณะ คือถ้าเราทำแล้วเนี่ย มันอาจจะดึงคนที่เขาเรียกว่าสามารถที่จะทำให้ที่นี้มีราคาได้ หรือแพงได้เนี่ยมาซื้อก็ให้ขาย
อืม ค่ะ
คือบอกว่าให้ให้ปรับพื้นที่เสร็จก่อน พอปรับพื้นที่เสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้เองว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไป ซึ่งไม่แน่คุณอาจจะอยากปลูกบ้านเองก็ได้ คือ
เออ
คือมันแล้วแต่มันจะดึงอะไรเข้ามา
ค่ะ
อันนี้อาจารย์เอามาจากหลักของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ
ค่ะ
คือหลายคนเอามาทำไมเอามาปนกัน แต่ว่าคือมันก็เป็นหลักธรรมชาตินะ ที่ใดมีเทวดาผู้เป็นใหญ่ ที่นั้นก็จะดึงผู้มีอำนาจเข้ามา ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับพื้นที่แล้วเนี่ย มันก็จะดึงสิ่งต่างๆเข้ามาเองให้สอดคล้องกับคำว่าพื้นที่
อืม แล้วก็มันก็จะทำให้การที่เราอาจจะมองอะไรไม่ออกตอนแรก
นะคะ ค่ะ
เราก็ได้มองอะไรเห็นชัดเจนขึ้นด้วยว่าที่ของเราจริงๆแล้วมันเหมาะกับอะไร แล้วก็บริเวณรอบๆเป็นยังไง เห็นชัดขึ้น
ใช่ค่ะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งว่าที่ตรงนั้นเนี่ยคือรอบๆเนี่ยเป็นทุ่งนา
ค่ะ
เป็นการขายต้นไม้ เป็นอะไรที่เรียบๆ แล้วก็ไม่มีอะไรมีแต่ต้นไม้ ไม่มีมังกร ถ้าเกิดเราปรับพื้นที่ของเราตรงนี้ขึ้นมาตามที่บอกเนี่ยนะ
อืม
เราทำสวนเนี่ย มันก็จะกลายเป็นมังกรขึ้นมา
ค่ะ
นะคะ ทีนี้พอกลายเป็นมังกรขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้รอบๆนั้นมีความเจริญตาม
อืม
นึกออกไหม ก็จะมีคนดึงคนมาซื้อที่
ค่ะ
ดึงคนมาปลูกมาอะไร มันก็จะกลายเป็นชุมชน
ค่ะ
แล้วคุณค่อยคิดตอนนั้นนะ คือทำแล้วมันก็จะมีกำไรขึ้นมานะคะ
อืม ค่ะ
เนี่ยค่ะ
คือเราก็ต้อง ถ้าแถวนั้นไม่มีอะไรเลย เราก็ต้องเริ่มขึ้นมา
ค่ะ
ก็คือเป็นมังกรให้ ให้ตัวเองด้วย แล้วก็ให้พื้นที่แถบนั้นด้วย ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ
นี่คือการทำธุรกิจในแต่ละที่เนี่ย ที่เราไปเลือกลงพื้นที่ตรงไหนตรงไหนก็ตาม ถ้าเกิดว่าเราลองนึกถึงว่าเรา เราต้องการที่จะพัฒนาชุมชนตรงนั้นด้วยมันก็จะได้ทั้งตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทั้งชุมชนแล้วมันก็จะต่อยอดกันออกไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เคยไปที่หมู่บ้านนึงแล้วเป็นหมู่บ้านร้างนะคะกับไม่
ค่ะ
ไม่แต่ว่าร้างหมายความว่าคนซื้อแล้วไม่ไปอยู่ มันก็ซื้อเก็งกำไรเนี่ยมันก็ไกลออกไป เลยทางดอนเมืองทางด้านโน้นนะคะมีหมู่บ้าน ก็ไปปรับแบบนี้ค่ะ ปรับบ้านทำให้โอ้โหโดดเด่นขึ้นมา
อืม
พอเป็นมังกรปั๊บเนี่ย พอต่อมาเนี่ยใกล้ๆก็จะเริ่มคนมีคนอยู่ แล้วค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับเข้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คือหัวมังกรขึ้นแล้วค่ะ
อืม
คนก็ตาม เหมือนกับว่าตรงนั้นเจริญแล้ว มีคนก็ไปอยู่แล้ว
ค่ะ
คือคอยปัดกวาดไม่ให้รกร้าง แต่ถ้าเราไปรกร้างตาม มัน มันก็ยังรกร้างอยู่ตลอด เราก็ไม่เป็นหัวมังกร
อืม ค่ะ
ค่ะ ทีนี้คำว่าหัวมังกรหมายความว่า พอเราทำให้มันเจริญแล้ว เดี๋ยวมันจะจะดึงคนอื่นๆมา ถ้ามีความเจริญหรือทำการค้าเราจะได้ก่อน
อืม
แต่หมายว่าเราต้องปรับพื้นที่ทันๆเขานะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
พอเขามาปั๊บเออเขาก็เป็นหัวแทน
พอคนอื่นเข้ามาเขาเกิด มองออก รีบทำเป็นมังกรขึ้นมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะทำธุรกิจอยู่ในโซนเดียวกันหรือว่าแหล่งเดียวกันมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ
คือบางทีคิดว่าจะแบบเป็นคู่แข่งแล้วก็บี้คนอื่นเสมอไปก็ไม่ไม่ได้ดีเสมอไปนะคะ บางทีเราคือต้องคิดซะว่าถ้าแถบนั้นดีหมดเราก็ดี
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเรามัวแต่คิดที่จะทำร้ายคนอื่นหรือว่ามีบางวิชาที่ทำทำเลทำร้ายคนอื่นหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าแย่มันก็แย่หมดเหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งโซนค่ะ ก็ทำอะไรก็มีน้ำใจคนรอบข้างด้วยแล้วก็ช่วยเหลือกันด้วยนะคะ ตาม
ค่ะ
หลักวิชาของอาจารย์แอนก็ว่าไว้อย่างนี้อยู่แล้วค่ะ เร็วๆนี้ก็มีเปิดอบรมหลักสูตรรู้ความเป็นไปของชีวิตกับโหราศาสตร์ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ราคานี้ยังไม่รวมปฏิทินจักรจรนพเคราะห์ ซึ่งถ้าจองที่นั่งเรียนเข้ามาเนี่ยก็จะต้องสั่งจองปฏิทินหนึ่งเล่ม หนึ่งเล่มค่ะ แต่สำหรับคนที่สั่งซื้อไปแล้ว ปฏิทินสีม่วงๆเนี่ยนะคะ จากจรนพเคราะห์เนี่ยก็ถือมาเรียนได้เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเนี่ยก็จะเริ่มครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ เสาร์อาทิตย์ เวลา แปดโมงถึงเที่ยง ครั้งที่สองก็คือนับไปสี่ครั้งอะค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม และครั้งที่สามก็คือ สองถึงสาม มิถุนายน ครั้งที่สี่คือ เก้าถึงสิบ มิถุนายน ซึ่งวันที่เก้าก็จะไปท้องฟ้าจำลอง ส่วนวันที่สิบก็จะเดินทางไปอยุธยา จะมีค่าทริปอยุธยาต่างหากนะคะ ซึ่งก็จะเป็นค่าใช้จ่ายตามจริงค่ะ เป็นค่ารถค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติดต่อขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ ค่ะ หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เอ็น เอ เอ เอ็น โอ เอ็น จี ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาจารย์ ดอท แอน ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการสืบสานศาสตร์โบราณแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ